สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bible Today นะครับพระคำวันนี้นะฮะนานๆพี่น้องครับที่ผมจะเอามอไซค์นะครับมาเข้าฉากวันนี้แหมพี่น้อง นี่เป็นพวกเรียกว่ารุ่น custom หมายถึงว่าเป็นการออกแบบเป็นการดีไซน์นะผมเองก็อดีตเป็นดีไซเนอร์พี่น้องครับชอบออกแบบเสื้อผ้านะอย่างเงี้ยเสื้อยีนเสื้อเชิ้ตกางเกงเมื่อก่อนมันเป็นดีไซน์ดีไซน์ตั้งแต่เสื้อเด็กนะฮะเสื้อวัยรุ่น เสื้อก็เรียกว่าห้องเสื้อก็ดีการเป็นอุตสาหกรรมก็ดีนะผมทำมาหมดเลยพี่น้องครับสิบเอ็ดปีในวงการดีไซน์พี่น้องครับแต่ตอนนี้กลายมาเป็นดีไซน์นะครับของพระเจ้านะครับในการออกแบบงานต่างๆนะผ่านโซเชียลมีเดียนะครับแม้แต่รายการนี้ก็ผ่านการออกแบบแต่ว่าพี่น้องเนี่ยเป็นการออกแบบนะผ่านเทคโนโลยีต่างๆพี่น้องครับให้พี่น้องได้เห็นความหลากหลายในการรับใช้พระเจ้าผ่านอุปกรณ์นะที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้วันนี้พี่น้องครับ Bible Today ก็ยังคงมีพระคำพระเจ้ามาหนุนใจพี่น้องวันนี้มีด้วยกันสามข้อนะครับ นะในพระธรรมฟิลิปปีดูด้วยกันพี่น้องครับฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่หกก่อนนะครับพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่หกกล่าวว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณแม่พี่น้องครับ ผู้เขียนได้หนุนใจเราเกี่ยวข้องกับการอธิษฐานต่อพระเจ้าพี่น้องครับการระบายความในใจพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีบางครั้งเราไประบายความในใจกับพี่น้องบางคนพี่น้องครับซึ่งเขาเองก็อ่อนกำลังอยู่แล้วพี่น้องครับก็เรียกว่าคนตาบอดจูงคนตาบอดพระคัมภีร์เปรียบเทียบไหมพี่น้องพี่น้องครับมนุษย์ไม่สามารถช่วยเราได้เลยพี่น้องครับนอกจากพระเจ้าเท่านั้นในทุกสถานการณ์พี่น้องครับใช่ครับบางทีเราบอกเราอธิษฐานแล้วไม่พระเจ้าตอบพี่น้องครับต้องอยู่ในเวลาของพระเจ้าอย่าไปตีกรอบนะครับคำตอบนะฮะในเวลาของเราแต่ต้องตีกรอบไว้ในคำตอบในเวลาของพระเจ้าคือแล้วแต่ในน้ำพระทัยพระเจ้าว่าพระเจ้าจะตรัสพระเจ้าจะช่วยด้วยวิธีการใดแล้วแต่พี่น้องครับเรามีหน้าที่คืออธิษฐานแล้วก็วิงวอนต่อพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าจะตอบเราวันนี้วันพรุ่งนี้หรืออาจจะตอบเราปีหน้าก็เป็นไปได้แต่เมื่ออธิษฐานไปแล้วก็ต้องรอคอยด้วยใจที่ขอบพระคุณอย่าไปใจร้อนอย่าไปบูมบามอย่าไปรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจพระเจ้าหลายคนอาจจะอธิษฐานบางเรื่องตั้งแต่ต้นปีนะตั้งแต่มกราจนทั้งนี้ธันวาแหมพี่น้องกำลังจะจบปีละแต่พระเจ้ายังเงียบอยู่ไม่เป็นไรพี่น้องครับ นึกถึงนางฮานาที่ใช้เวลาการอธิษฐานปีแล้วปีเล่า เธอได้ต้องการลูกใช่ไหมฮะลูกชาย นะเธอไปวิหารเมืองชิโลตามสามีไปทุกปีทุกปีทุกปีและเธอเองต้องอยู่กับการทนทุกข์นะอยู่กับการดูถูกเหยียดหยามแบบพี่น้องครับ นางฮานานี่ถือเป็นคริสเตียนที่ที่ดีนะเป็นตัวอย่างที่ดีเรื่องความอดทนนะและเรื่องการใช้วาจาที่สุภาพนะพี่น้องทำไมผมยกตัวอย่างแบบนี้ครับเพราะผู้รับใช้พระเจ้าติติงเธอว่าเธอเมาเหล้านะไล่เธอเพิดเธอเลยครับพี่น้องครับให้ออกไปเมาเหล้าข้างนอกประมาณนั้นนะครับแต่เธอไม่ได้ตอบด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัวถ้าพี่น้องอ่านเรื่องนางฮันนาเห็นว่าประทับใจพี่น้องครับเธอตอบด้วยใจที่สงบนิ่ง ตอบด้วยใจที่ยำเกรงต่อพระเจ้า และขอบพระเจ้าพี่น้องครับเห็นไหมฮะเมื่ออธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าทุกสิ่งนะครับพระบิดาบอกนะครับอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าผมเองก็มีหลายเรื่องที่ทูลขอพระเจ้าไปก็นานแล้วพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์ก็ดีนะเรื่องงบประมาณบางเรื่องที่ต้องใช้ก็ดีพี่น้องครับแต่ผมไม่ได้ใจร้อนผมรู้ว่าพระเจ้ารู้ว่าควรจะ ประทานนะครับให้ผมช่วงไหนเวลาไหนพระเจ้ามีวิธีการปรงพี่น้องครับเพราะเงินและทองเป็นของพระเจ้าเรื่องสุขภาพร่างกายก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับเราวิงวอนทูลขอต่อพระเจ้าเกี่ยวข้องกันแต่ต้องเยียวยารักษาแต่บางครั้งในสถานการณ์บางอย่างพี่น้องครับพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นเพื่อให้พระราชกิจพระเจ้าปรากฏเพราะเราเองต้องสงบนิ่งแล้วก็ใคร่ครวญ เมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นเราสิ่งที่ทำให้เราเด็ดพี่น้องครับสงบนิ่งก็คือการขอบคุณพระเจ้าดังนั้นพระคัมภีร์บอกว่าอะไรฮะ วิงวอนไม่พอขอบพระคุณด้วยวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับอีกข้อหนึ่งพี่น้องครับก็คือข้อที่เจ็ด แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์เห็นไหมฮะเมื่อเราทำตามที่พระเจ้าตรัสสั่งไว้ในข้อที่หกข้อที่เจ็ดก็จะตามมาเห็นไหมพี่น้องแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับถ้าเราอธิษฐานไปแล้วเราคอยพระเจ้าก็แล้วและรู้สึกวิตกกังวลพี่น้องครับนั่นสำหรับพี่น้องกำลังอยู่ในจุดยืนที่ผิดแล้วครับพี่น้องแต่ถ้าเราอธิษฐานไปแล้วมอบไปกับพระเจ้าพี่น้องครับเราต้องไว้วางใจพระเจ้าการไว้วางใจพระเจ้าก็จะเกิดสันติสุขแต่การเริ่มที่สงสัยพระเจ้าพี่น้องครับสันติสุขไม่เกิดขึ้นแน่นอนวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจพี่น้องครับแน่นอนพี่น้องครับหลายคนอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราเป็น แต่เรารู้ว่าสันติสุขที่เกิดขึ้นนั้นนะทำให้เราใจสงบนิ่ง นะคนรอบข้างอาจจะไม่สงสงบนิ่งเหมือนเราขณะที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกันเช่นในครอบครัวเดียวกันกำลังมีปัญหานู่นนี่นั่นพี่น้องครับแต่เราเป็นคริสเตียนสมมติคนเดียวในครอบครัวแต่เรามีท่าทีที่สงบนิ่งเรามีสันติสุขที่เกิดขึ้นหลายคนอาจจะเริ่มสงสัยนะทำไมเราสงบนิ่งพี่น้องครับอาจจะเป็นจุดกำเนิดนะที่พระเจ้าก่อให้เกิดการประกาศเป็นพยานในครอบครัวก็เป็นไปได้บางครั้งบางสถานการณ์พี่น้องครับผมเองก็เคยมีความเข้าใจนะฮะในสถานการณ์ที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นพี่น้องครับแต่เราต้องฉวยโอกาสอย่างอย่างที่พี่บอกว่าจงฉวยโอกาสขณะที่ไม่มีโอกาสเพราะฉะนั้นเราต้องหาจังหวะช่องเวลาโอกาสอยู่เสมอที่จะประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าเช่นเดียวกันช่วงนี้เวลานี้ผมไม่ทราบพี่น้องในครอบครัวมีสถานการณ์อะไรบ้างอาจจะเป็นนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับหรือวิธีการพระเจ้าที่จะเป็นเหตุเราใช้ถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าในการหนุนจิตชูใจคนในครอบครัวหรือบางคนในครอบครัวยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ วันนี้เวลานี้ในช่วงวิกฤตของสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับพี่น้องเราอาจจะใช้ช่วงเวลานี้ในการที่แบ่งปันสันติสุขของพระเจ้าแบ่งปันเรื่องอะไรครับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์แบ่งปันคำพยานชีวิตของเราให้คนรอบข้างมีโอกาสได้ฟังก็เป็นไปได้และไม่พอพี่น้องครับจะคุ้มครองจิตใจ และความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์เมื่อเกิดสันติสุขเกิดขึ้นก็เป็นการคุ้มครองเกิดขึ้นหลายคนไม่มีสันติสุขพี่น้องครับการคุ้มครองไม่เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ซาตานเลยเข้าโจมตีพี่น้องครับคริสเตียนหลายคนเลยต้องล้มลงไปกับความบาปหลายเรื่องเพราะขาดสันติสุขพี่น้องครับผมมั่นใจครับถ้าเราทั้งหลายทุกคนใช้สันติสุขแท้ที่มาจากพระเยซูคริสต์เราจะได้รับการคุ้มครองจิตใจและความคิดอย่างแน่นอนเพราะครับสันติสุขเกิดขึ้นจากสติปัญญาความรู้ความเข้าใจที่เราได้อ่านได้ใคร่ครวญได้นำพระคำพระเจ้ามาภาวนาในแต่ละวันแต่ละวันก็จะเกิดสันติสุขเกิดขึ้นก็ขอบคุณพระเจ้า ข้อสุดท้ายพี่น้องครับเป็นเหมือนกับการอวยพร พี่น้องครับวันนี้ ตรงกับวันที่ยี่สิบห้านะหลายคริสตจักรเองก็ มีการเฉลิมฉลองนะครับหลายครอบครัวเองก็ประดับประดาต้นไม้สวยงามนะต้นสนเอ่อเกี่ยวกับอะไรฮะ ของขวัญเด็กๆบางทีในครอบครัวมีการจับของขวัญอย่างไรก็แล้วแต่พี่น้องครับบางคริสตจักรต้องยกเลิกการจัดงานคริสต์มาสไปก็แล้วแต่แต่อย่างไรก็ตามวันนี้พระพรของพระเจ้าผ่านพระคำพระเจ้าหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับในสองเทสโลนิกาบทที่สามข้อที่สิบหกกล่าวว่าขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสันติสุข ทรงโปรดประทานสันติสุขให้แก่ท่านทั้งหลายทุกเวลาและทุกทางขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านทุกคนเถิด ก็ถือว่านี่เป็นคำอวยพรนะที่ภารกิจ HolyZone นะครับ มีโอกาสอวยพรพี่น้องทุกท่านนะที่ติดตามงาน HolyZone มาตั้งโอ้โหพี่น้องครับบางคนติดตามแต่เริ่มต้นเลยทีเดียวพี่น้องครับเดี๋ยวเดือนกุมภาพันธ์พี่น้องครับเดือนกุมภาพันธ์วันที่สองเราจะครบรอบพี่น้องครับยี่สิบเอ็ดปีเขาเรียกว่าบริบูรณ์อายุยี่สิบเอ็ดปีบริบูรณ์พันธกิจ HolyZone วันนี้จึงขอเป็นตัวแทนพี่น้องครับ พี่น้องนะครับที่ร่วมงานนะครับมาตลอดพี่น้องครับในพันธกิจ HolyZone บางคนก็เข้ามาช่วงเวลาหนึ่งบางคนก็ออกไปแล้วบางคนก็อาจเป็นการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้าอาจจะมีบางคนที่เข้ามาร่วมงานกับผมในปีสองพัน สองพันยี่สิบเอ็ดก็เป็นไปได้แต่วันนี้ปลายปีพี่น้องครับก็อยากหนุนใจและอวยพรผ่านพระคำพระเจ้าขออ่านอีกครั้งหนึ่งครับขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสันติสุขทรงโปรดประทานสันติสุขให้แก่ท่านทั้งหลายทุกเวลาและทุกทางขอให้พระขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านทุกคนเถิดเอเมนพี่น้อง ขอให้สันติสุขพระเจ้าเต็มเปี่ยมอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอให้สิ่งพี่น้องทำนั้นจำเริญขึ้นสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงพี่น้องครับและขอให้ช่วงนะส่งท้ายปีเก่าก้าวไปสู่ปีใหม่นั้นเป็นช่วงเวลาพิเศษที่พี่น้องบางท่านอาจจะรับการอวยพรที่มาจากพระเจ้ามีเหตุนะมีผลที่เกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์บางครั้งก็เกินความเข้าใจอย่างที่มาพีได้กล่าวไว้แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับอย่าลืมนะครับเราต้องเป็นตะเกียงที่ส่องสว่างฉวยโอกาสอีกไม่กี่วันจะสิ้นปีพี่น้องครับประกาศเป็นพยานนำคนอีกมากมายไปถึงความรอดโดยเฉพาะยิ่งคนในครอบครัวของเราเอเมนพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับกลับพบรายการ Bible Today ได้ใหม่นะครับพี่น้องในครั้งต่อไปครับพี่ยายบอลครับพี่น้องสวัสดีครับ